ท่านครับกับพวกผมนะครับบอมปณิธานนะครับและทีมงาน MAYBOMESTATE ในวันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาทัวร์บ้านหลังนี้นะครับที่เพิ่งเปิดขายเลยโดยบ้านหลังนี้อยู่ในตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่นี่เองครับผมโดยบ้านหลังนี้ location นะครับจะอยู่ใกล้กับตัวหอประชุมนานาชาติ ตัวมช.นะครับประมาณ 1.8 กิโลเมตรนิมมานเหมินหรือว่าห้างเมย่าเนี่ยประมาณ 2.8 กิโลเมตรโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม 4 กิโลเมตรและสนามบินเชียงใหม่ 5 กิโลเมตรครับ พื้นที่สอยทั้งหมดทั้งตัวในอาคารนะครับตัวนอกอาคารเนี่ย868 ตารางเมตรนะครับ หลังนี้นะครับจะมาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวและมี 5 ห้องนอน 7 ห้องน้ำด้วยกันแถมยังมีโซนแม่บ้านนะครับที่แยกออกไปเป็นอีกมุมหนึ่งของเขาเลย ใครชอบทำอาหารนะครับบ้านหลังนี้จะใส่ครัวมาถึง 3 โซนด้วยกันเลยในบ้านมีทั้งครัวยุโรปและครัวไทยและบริเวณของริมสระนะครับก็จะมีโซนครัวอีกโซนหนึ่งด้วยกัน ที่จอดรถก็มาแบบจอดรถได้ถึง 5 คันเลยนะครับพร้อมกับลานโล่งกว้างๆเนี่ยครับเวลามีงานจัดเลี้ยงพื้นที่บ้านนี้ค่อนข้างจะเยอะมากๆบริเวณหน้าบ้านนะครับโดยตัวหน้าบ้านเนี่ยจะหันหน้าทิศตะวันออกถนนหน้าบ้านเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ7 เมตรรถสวนกันได้สบายครับ โดยประตูเล็กแล้วก็จุดทิ้งขยะของบ้านหลังนี้จะมีอยู่2มุมด้วยกันมีมุมหน้าบ้านตรงนี้นะครับแล้วก็ปีกซ้ายของตัวบ้านสามารถทิ้งขยะได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้จะมีตัวอินเตอร์คอมไว้สำหรับอำนวยประโยชน์เวลาที่แบบมีแขกมาหรือว่ามีคนส่งพัสดุเราจะเห็นอินเตอร์คอมตรงนี้จากภายในบ้านนะครับว่าใครมาหาเรา และยังมีไฟด้านข้างด้วยนะครับไฟส่องสว่างยามค่ำคืนนะครับไอ้ดำๆทั้งหลายนะครับเป็นไฟหมดเลยนะครับตอนกลางคืน อันนี้ก็เป็นน้ำพุของตัวบ้านนะครับโดยจะให้ประโยชน์ทั้งการเสริมฮวงจุ้ยและเป็นตัวช่วยในการยูเทิร์นรถกับรถวงเวียนเข้าสู่อาคารจอดรถนะครับ อาคารจอดรถเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญของบ้านอย่างหนึ่งนะครับโดยบ้านหลังนี้ให้ความใส่ใจในการจอดรถถึง5คัน แบบไม่เบียดกันเลยนะครับจอดได้สบายๆเปิดประตูสะดวกเลย ในอาคารจอดรถเนี่ยมีห้องเก็บของมาด้วยในห้องเก็บของเนี่ยจะเก็บตัวเครื่องกรองของตัวน้ำพุนะครับเพื่อให้น้ำพุเนี่ยใสตลอดเวลา นะครับเปิดห้องนี้ให้ดูก่อนห้องเก็บของก็ค่อนข้างใหญ่ครับตอนนี้อาจจะรกนิดนึงมีของ ถือว่าเก็บของได้หลากหลายครับกว้างอยู่ กำแพงของบ้านหลังนี้นะครับ กำแพงไซส์นะครับมีความสูงครับให้ความเป็นส่วนตัวนะครับอย่างผมมาสูงอยู่1.80 มอันนี้น่าจะคร่าวๆนะประมาณสัก2.5 เมตรนะครับและต่อยาวไปรวมเป็น4 เมตรแบบให้ความ private ความเป็นส่วนตัวภายในบ้าน ทางนี้นะครับเป็นทางเดินไปสู่สวนหลังบ้านนะครับเดินสวนหลังบ้านเนี่ยสามารถเดินจากทาง ตรงนี้ได้นะครับหรือออกจากบริเวณของครัวไทยโซนแม่บ้านก็ได้เดี๋ยวผมพาไปดูต่อในภายหลังนะครับว่ามันเป็นลักษณะยังไงกันออกไปดู จุดนี้นะครับเป็นพื้นที่เนี่ยผมว่าก็น่าจะเหมาะกับการจอดมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานได้ครับเป็นพื้นที่โล่งๆอยู่ ประตูนี้เป็นประตูเข้าโซนของแม่บ้านละในนี้จะมีทั้งห้องซักล้างนะครับเป็นครัวไทยห้องนอนของแม่บ้าน แล้วเมื่อเดินต่อไปนะครับแอนเรื่อยๆทางนี้ จะเป็นตัว main door ละคือประตูหลัก หน้าบ้านมีพื้นที่เหลือเราเลยตกแต่งเป็นที่นั่งนะครับเผื่อบางทีแบบว่านั่งพักผ่อนดูวิวหน้าบ้านเพราะว่าเนี่ยทิศตะวันออกตอนบ่ายๆนั่งพักผ่อนหน้าบ้านได้ครับไม่ร้อน เดี๋ยวพอเสร็จจากมุมนี้นะครับผมยังไม่เข้าประตูหลักนะเดี๋ยวผมพาไปดูสระว่ายน้ำด้านข้างปีกซ้ายก่อน ก็เป็นอีกอาคารหนึ่งนะครับอยู่บริเวณริมสระโดยตัวอาคารนี้จะมีทั้งครัวที่อยู่ด้านนอกของตัวบ้านครับมีห้องน้ำแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีห้องเครื่องของตัวสระว่ายน้ำด้วยกันเดี๋ยวพามาดูสระว่ายน้ำเลยครับ บริเวณสระว่ายน้ำเนี่ยจะใช้เป็นพื้นไม้ WPC นะครับก็คือพื้นไม้เทียม ที่ทนแดดทนฝน และเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็จะเป็นหวายเทียมนะครับที่เหมาะกับการใช้งาน outdoor มุมนี้นะครับจะเป็นบาร์และเป็นครัวไทยที่อยู่ข้างนอกนะครับครัวเนี้ยค่อนข้างที่จะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆครบครันเลย มาพร้อมกับตัวไมโครเวฟเตาอบตู้เย็น อันนี้เป็นเตาแก๊ส เครื่องล้างจานยังใส่มาให้เลยครับเนี่ยครบครันเลยข้างนอกตรงบาร์ มีที่ใส่แก้วเยอะเลยชั้นวาง จะมีทั้งตัวกันฝนกันแดดตรงนี้ด้วยสามารถปิดอัตโนมัติด้วยรีโมทตัวนี้ได้ อันนี้เป็นห้องนะครับที่อยู่ข้างตู้เย็นบริเวณครัวนอกครับห้องนี้จะเป็นหลักๆจะเป็นห้องของการไอตัว main ไฟนะครับ main ไฟฟ้าของทั้งหลังเลยอยู่ในห้องนี้นะครับและห้องนี้จะมีขนาดพื้นที่สามารถที่จะเก็บของได้ค่อนข้างจะกว้างอยู่ ด้านนี้นะครับบริเวณข้างสระว่ายน้ำก็จะมีตัว rain shower สำหรับอาบน้ำนะครับก่อนลงสระหรือว่าหลังจากว่ายน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมพามาดูประตูเล็กอีกประตูหนึ่งด้านข้างของบ้านนะครับ ประตูเล็กเนี่ยครับนี่ออกด้านข้างบ้าน มีทางประตูเล็ก2ทางนะบ้านนี้และมีถังใส่ขยะด้านนี้ ประตูนี้เป็นห้องน้ำริมสระเวลาใครอยากเข้าห้องน้ำนะครับเวลาว่ายน้ำเสร็จก็ห้องน้ำนี้ได้เลยหรืออาบน้ำในนี้ก็ได้เช่นกัน นี่ผมพาไปดูมุมต่อไป ขนาดของสระว่ายน้ำนะครับจะเป็นขนาดความกว้างอยู่ที่ 5 เมตร ความยาวอยู่ที่ 10 เมตร เป็นสระใช้ระบบเกลือครับผม มีไฟมีหัวเจ็ตทางด้านนู้นด้วยเวลาเรานั่ง ตรงนี้จะตื้น มีหัวเจ็ตเวลานั่งก็เป่าหลังสบายๆ background ของบ้านหลังนี้นะครับจากในคลิปทุกคนจะเห็นว่าด้านหลังมีภูเขาดอยสุเทพนั่นเองนะครับเป็น background ของบ้านหลังนี้ค่อนข้างที่จะสวยงาม บริเวณข้างสระนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรก่อนดีอ่ะด้านนี้ก่อนดีกว่า ด้านนี้นะครับจะมีโต๊ะ และชุดเก้าอี้หวายนะครับไว้นั่งพูดคุยนอกบ้านนะครับ และมีตัว dining นะครับที่รับประทานอาหาร 10 ที่นั่งวันไหนที่อากาศดีๆนะครับอยากทานอาหารนอกบ้านเนี่ยก็สามารถมานั่งที่มุมนี้ได้ และมาพร้อมกับศาลาพักผ่อนบริเวณข้างสระว่ายน้ำนะครับศาลานี้ก็มีตัวร่มอะไรต่างๆแล้วมีจุดปลั๊กต่างๆไว้ชาร์จแบตนะครับพัดลมไว้แบบระบายอากาศ ไว้ดูวิวสระทางด้านนู้นนะครับค่อนข้างที่จะเป็นศาลาที่สวยงามนะครับใหญ่ด้วย พื้นก็ใช้หินอ่อนสวยงามครับตกแต่งอย่างดี เป็นบริเวณสวนด้านหลังของตัวอาคารของหลังบ้านนั่นเองนะครับก็เป็นการจัดสวนและมีทางเดินนะครับไปสู่ทางด้านนู้น เนี่ยจะมีทั้งตัวแท้งน้ำปั๊มน้ำนะครับที่มีต้นไม้พรางสายตาไว้ด้วยเพื่อไม่ คิวต่อไปก็จะพาไปดูข้างในบ้านแล้วนะครับชั้นหนึ่งประตูบ้านหลังนี้ครับมีความสูงที่ 2.8 เมตร นี้มีตัว digital door lock ด้วยนะครับใช้ได้ทั้งสแกนลายนิ้วมือ password แล้วก็คีย์การ์ดครับ พาไปดูข้างใน เมื่อเราเข้ามานะครับจะมีตู้ใส่รองเท้าอยู่2ฝั่งมีฝั่งนี้นะครับตู้ใส่รองเท้า เก็บได้ค่อนข้างหลายคู่เลยนะครับพวก slipper ต่างๆหรือรองเท้าแตะไปทางด้านนี้ครับ จะเป็นตู้เก็บรองเท้าเช่นกัน นี่ในตู้สูงสูงนี่เลย นี่ ได้หลายคู่ ด้านหลังนี้เป็นห้องเก็บเครื่องดื่มครับที่ติดแอร์เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งหลังจาก present ครัวยุโรปเดี๋ยวดูห้องเก็บเครื่องดื่มกัน อันนี้ก็เป็นมุมนั่งพร้อมกระจกบานใหญ่ตรงนี้มาใส่รองเท้า ตรงนี้ก็เป็นตู้เก็บของได้ครับใต้ที่นั่งพวกนี้นี่ได้เก็บของไปนั่งเล่นตรงนี้ได้ ตัวพื้นนะครับของบ้านหลังนี้เป็นพื้น SPC ครับ ทนปลวกทนความชื้นด้วยเดี๋ยวนี้บ้านส่วนใหญ่ก็ใช้ SPC กันเกือบหมดละ บริเวณบันไดนะครับจะมีการ built-in เป็นชั้นวางหนังสือและวางของครับพร้อม built-in ตู้เก็บของด้วยนี่เก็บของได้เยอะ ตู้มีเยอะมากเลยพื้นที่ตรงนี้นะครับ double space เนี่ยมีความสูงอยู่ที่ 6.8 เมตรแถมด้านบนนะครับไอตัวมูลี่เนี่ยเป็นมูลี่ไฟฟ้านะครับสั่งผ่านรีโมทได้นะครับเวลาปิดหรือเปิดนะครับ ใช้รีโมทสะดวกสบายแต่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบ manual นะครับก็จะเป็นตัวดึงอยู่ตรงนี้นะครับสามารถปิดต่างๆได้ ตัวผนังของบ้านหลังนี้นะครับเป็นการก่ออิฐมอญแดง2ชั้นครับทำให้ผนังหนาขึ้นเก็บเสียงได้ดีขึ้นแล้วก็สะท้อนเรื่องของความร้อนออกไปทำให้บ้านเนี่ยมีความเย็นที่มากขึ้นประหยัดไฟนั่นเองนะครับที่ต่อไปที่พามาดูนะครับมุมนี้ผมมองว่าเป็นมุมที่ไว้นั่งเล่นได้สามารถจะดูวิวสระว่ายน้ำทางด้านโน้น บ้านนี้นะครับมีอย่างบริเวณนี้ living หรือว่าโซน dining จะติดแอร์ฝั่งฝ้าเนี่ย3ตัวเลยบริเวณนี้เย็นชุ่มฉ่ำ และบ้านนี้ยังมีตัวติดเขาเรียกว่าระบบ เปลี่ยนอากาศนะครับ ERV นะครับเดี๋ยวนี้บ้านใหม่ๆหลายๆหลังอ่ะก็เริ่มใช้ระบบนี้กันมากขึ้นเพราะว่าเชียงใหม่จะมีปัญหาเรื่อง PM 2.5 ในบางช่วงในช่วงหน้าร้อนดังนั้นบ้านใหม่ๆจะเริ่มติดตั้งกันละอย่างระบบ ERV เนี่ยจุดเด่นของเขาคือการดึงอากาศจากข้างนอกเข้ามาข้างในแต่ก่อนจะดึงเข้ามาถึงภายในบ้านนะครับ คือมันจะเปลี่ยนให้อุณหภูมิอ่ะเพราะบ้านเราเป็นบ้านเป็นเมืองร้อน ก็จะถึงในบ้านจะเปลี่ยนอุณหภูมิแบบให้มันใกล้เคียงกับภายในอาคารนะครับ ใส่ทั้งบ้านเลยครับทั้งชั้น1ชั้น2นะครับและห้องนอนจะมีระบบนี้หมดเลย ช่วยเวลาบาง มาถ่ายเทอากาศเช่นอากาศไม่ดีนะครับออกไปข้างนอกและดึงอากาศโอโซนจากข้างนอกเข้ามาภายในบ้านเพื่อให้เราพักผ่อนเนี่ยมีความสบายมากขึ้น สมมุมนี้เป็นมุมนั่งดูทีวีครับจะมีเซ็ตโซฟาและมีผ้าม่านไฟฟ้าด้วยสองด้านนี้จะเป็นผ้าม่านไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมกดรีโมทให้ดูอย่างอันนี้สามารถปิดได้เวลาแสงเยอะอย่างเงี้ยครับก็ปิดได้ หรือถ้าแสงไม่พอก็กดเปิดได้ครับอย่างเงี้ยครับเปิดได้เลย บ้านนี้ก็ใช้รีโมทค่อนข้างหลายจุดครับม่านไฟฟ้าตัวนี้ก็สามารถกดรีโมทได้เช่นกันให้ลงมา เวลาบางทีแสงเยอะเกินไปเราอยากให้มีความส่วนตัวมากขึ้นหรือไม่ให้แสงจากภายนอกเข้ามาในบ้านเยอะนะครับก็ปิดเปิดอะไรได้หมดตามใจเลยจากรีโมทพวกนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนชั้นล่างครับโดยชั้น1จะมี1ห้องนอนด้วยกันอยู่ทางด้านนี้ครับ ห้องนอนนี้มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งและที่นอน6 ฟุตนะครับอันนี้เป็น king size ห้องน้ำในตัวด้วย ห้องน้ำตัวด้านนี้ห้องน้ำก็กว้างเช่นเดียวกัน เป็นหัวก๊อกผสมครับนี่แรงดันน้ำแรงมาก ชั้น2เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้เป็นหัวก๊อกผสมน้ำร้อนน้ำเย็นตัว shower นั่นก็หัวก๊อกผสมน้ำร้อนน้ำเย็นอันนี้เป็นจอแสดงผลของเครื่อง ERV ครับระบบถ่ายเทอากาศภายในบ้านนะครับมันจะบอกต่างๆเช่นอุณหภูมิตอนนี้ความชื้นภายในบ้าน มีอะไรอีก ค่าฝุ่น PM มีเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับภายในบ้านแล้วเครื่องทำงานอยู่ไหม มุมถัดไปครับถัดจากโซนนั่งดูทีวีด้านนี้นะครับด้านนี้เป็นโซน dining รับประทานอาหารภายในตัวอาคารนะครับจัดชุดเซตโต๊ะเนี่ย8ที่นั่ง แล้วผ้าม่านเนี่ยครับจริงๆผ้าม่านบ้านเนี่ยที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยสามารถใช้รีโมทก็ได้หรือใช้ลักษณะนี้ก็ได้ครับกระตุก นี่เดี๋ยวมันก็จะไปเองนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยครับ มันก็จะเปิดของมันเอง หรือเวลาปิดก็เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวผมกระตุกกลับอันนี้ก็เป็นสวนหลังบ้านที่ผมพูดตอนแรกเนาะว่าสวนอยู่ตรงนี้ สวนค่อนข้างกว้างครับ ตากผ้าได้สบาย นะครับมันก็จะปิดนะครับ ปิดเอง เป็นระบบไฟฟ้าสะดวกมากๆ มุมนี้ไว้อ่านหนังสือ นี่ครับ dining ตกแต่งอย่างสวยงามไฟนี่แอร์ฝั่งฝ้าทางด้านนี้ dining มานี่ผมจะพามาดูครัวยุโรปละห้องครัวภายในบ้าน มีลิ้นชักเยอะมากนะครับ แล้วก็ใส่ soft close ทุกจุดเลย ไม่ว่ากระตู้บนตู้ล่างก็ soft close หมด นี่มีหูดูดอากาศตรงนี้ island ขนาดใหญ่ เตาไฟฟ้า ซิงค์ล้างจาน2หลุมนะครับ ของฮาเฟเล่ นี่ก็มี built-in หมดเลย อันนี้อะไร เครื่องล้างจานของฮาเฟเล่เหมือนกันครับ เครื่องล้างจานตอนนี้ผมเจอ2เครื่องละ ข้างนอกเนาะ และตรงนี้ ด้านหลังผมมีอะไร ลิ้นชักเก็บช้อนส้อม โอ้ผมว่าเรียบร้อยมากเลยนะ ตู้เยอะขนาดนี้เก็บเครื่องปรุงได้เยอะมหาศาลเลย เก็บของผมว่าแถวนี้คงสะอาดตลอดเวลา เพราะตู้เยอะขนาดนี้ ด้านหลังผมมี อันนี้เป็นไมโครเวฟและเตาอบ มาพร้อมตู้เย็นเหมือนเดิมครับ นี่ก็ยังใส่ตัวที่ทำน้ำแข็งด้วย มีจอไว้ดูเมนูครับ บางครั้งดูทรงดูสูตรตรงนี้ได้นะครับ เชื่อมเน็ต เก้าอี้ตรงบาร์นี้นั่งได้4ที่นั่ง เวลาเช้าๆนะครับ แบบเร่งรีบนะครับ ตรงนี้ก็ไปนั่งกินได้ แถมบ้านหลังนี้นะครับ แอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่น 7-Eleven หรือว่า Grab เนี่ยก็มีรองรับหมด บางทีเราอยากสั่งผักสดหรือว่าของต่างๆ ก็สั่งผ่านแอป Grab ได้เลย 7 ก็สั่งได้เผื่ออยากซื้อขนมในช่วงกลางค่ำกลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูห้องข้างหลังนี่ดีกว่า ห้องข้างหลังที่ผมบอกตอนแรกว่ามันเป็นห้องเก็บเครื่องดื่มนะครับ แต่บางท่านถ้าไม่ได้ อะไรกับเครื่องดื่มมากอาจจะเก็บเป็นของสะสมก็ได้เพราะห้องเนี้ยติดแอร์ให้เรียบร้อยเวลาเก็บของเล่นหรือว่าของที่เรารักเนี่ย ก็จะเหมาะสมเป็นห้องมีประตูปิดเรียบร้อย มีเก้าอี้นั่ง เอาไว้ชมของต่างๆนะครับสำหรับใครที่อาจจะเป็นของสะสมนั่นเอง นี่คือฟังก์ชัน ห้องที่อยู่หลังครัวยุโรปนะครับ ผมพาไปดูโซนถัดไป มุมถัดไปนะครับ ด้านหลังเนี้ยที่กั้นเป็นสัดส่วนเนี่ยหลังประตูบานนี้จะมีโซนของแม่บ้าน ห้องอเนกประสงค์และห้องน้ำที่ใช้ชั้นล่างนะครับผมพาไปดู เมื่อเปิดประตูด้านนี้อันนี้จะเป็นห้องน้ำใช้ชั้นล่างจะเป็น powder room ครับ ไม่มีฝักบัวไม่สามารถอาบน้ำได้ ตรงข้ามห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับ จะเป็นห้องอเนกประสงค์ ที่ตอนนี้ยังเป็นห้องเปล่าอยู่ยังไม่มีการตกแต่งอะไร ติดตั้งพัดลมเพื่อระบายอากาศ ติดตั้งแอร์นะครับ แล้วก็เป็นวิวหน้าบ้าน จะเห็นพื้นที่จอดรถ เห็นทางเข้าหน้าบ้านด้วยห้องนี้นะครับ อาจจะเหมาะเป็น ห้องทำงานนะครับ หรือห้องฟิตเนส แล้วแต่ว่าฟังก์ชันของคนซื้อชอบแบบไหน ค่อยตกแต่งกัน ด้านนี้เป็นครัวไทยครับ พื้นที่ครัวไทยจะมีหน้าต่าง บานสไลด์สามารถเปิดรับลมได้ครับ ห้องนี้จะไม่มีแอร์นะครับ จะเป็นพัดลม แล้วก็เป็นวิวสวน ชั้นวางชั้นเก็บของนี่ built-in ใส่เครื่องปรุงต่างๆ ข้างล่างเอาไว้เก็บหม้อเก็บกระทะครับ อันนี้เป็นหัวเตาแก๊ส2หัว พร้อม hood ดูดอากาศ เปิดไฟอ่ะ นี่มีไฟด้วย ซิงค์ล้างจานขนาดใหญ่นะ หลุมเดียวแต่ว่าขนาดใหญ่ ข้างบนนี้ก็มีที่เก็บเครื่องปรุงเก็บของใช้ต่างๆ เกี่ยวกับครัวนะครับ เป็น soft close หมดเลย ทุกจุดใส่ soft close ให้ เดี๋ยวพาดูอีกห้องนึงครับ ห้องข้างๆ ห้องข้างๆ ก็ยังเป็นโซนของแม่บ้านนะครับ นี่ผมพามาดูเลยเดินตามมาเลย ห้องนี้เป็นห้องซักรีดห้อง laundry room นะครับ ในห้อง laundry เนี่ยจะมีเครื่องซักผ้าและอบผ้านะมุมนี้ และมี sink ไว้ล้างจานล้างซักผ้าอะไรเล็กน้อยทางมุมนี้ได้นะครับ พร้อมกับตัวจอกล้องวงจรปิดภายในบ้านครับ ตอนนี้เราแถมกล้องวงจรปิดเนี่ย 12 ตัวครับ อันนี้เป็นตู้เก็บของนะครับ อาจจะเก็บพวกทิชชู่ของใช้ภายในครัวเรือนนะครับ แม่บ้านเอามาเก็บตรงนี้ได้ ส่วนผ้าที่รีดเสร็จแล้วก็เราอันนี้เราเซตไว้เผื่อไว้แขวนครับรีดเสร็จแขวนตรงนี้ผมพาไปดูข้างหลังดีกว่า สวนนะครับที่พูดตั้งแต่ตอนแรก ๆ แล้วว่านี่คือพื้นที่บริเวณสวนหลังบ้าน โดยจะมีเฉลียงค่อนข้างจะกว้างเลย แล้ว เป็นที่อาจจะเป็นที่ตากผ้า อาจจะเป็นโต๊ะนะครับมานั่งเล่นตรงโซนนี้ได้ นี่ครับคอมเพรสเซอร์แอร์จะเก็บไว้ตรงฝั่งนี้หมดเลยครับพวกคอมเพรสเซอร์แอร์ต่างๆ นี่ไหมคอมเพรสเซอร์แอร์ข้างล่างของชั้นบนนะครับ และสวนจัดไฟสวยๆ และมีสปริงเกอร์ด้วย คือสวนบ้านนี้จะมีสปริงเกอร์ตั้งเวลาเปิดปิดไว้ โอเค สวนประมาณนี้เรากลับไปดูในบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวบอมจะพาไปดูส่วนสุดท้ายของชั้นล่างนะครับ อันนี้เป็นเครื่องตัว ERV เหมือนกันครับ ไว้ดูพวกอุณหภูมิอะไรต่างๆ อันนี้เป็นห้องแม่บ้านที่จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่แม่บ้านมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำถือว่าค่อนข้างกว้างอยู่ ไม่เล็กเกินไป แล้วทางด้านนี้ครับ เป็นประตูที่เข้าจากบริเวณด้านข้างที่จอดรถนะครับ ใช้ประตูนี้ได้แม่บ้านใช้ได้นี่ครับ ที่จอดรถในกล้องเห็นไหม เห็นเอาไปที่จอดรถโอเค ที่เราก็พามาดูชั้นล่างครบหมดละเดี๋ยวเราจะไปดูชั้น 2 กันต่อนะครับ ว่าชั้น2เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างนะครับไปขึ้นไปผมมาถึงชั้น 2 กันนะครับ เมื่อขึ้นถึงบันไดปุ๊บเราจะเห็นจอตัว ERV นะครับ สามารถดูข้อมูลต่างๆของชั้น 2 ได้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวพาดูห้องนอนทางด้านนี้ก่อนนะครับ ทางด้านนี้มีอยู่ 2 ห้องนอนด้วยกัน ระหว่างทางเดินจะมีไฟส่องสว่างตลอดทางเลยครับ เดี๋ยวผมมาดูห้องทางขวามือผมก่อนดีกว่าห้องนี้มาดูห้องนอนนี้กันก่อนว่ามีอะไรให้บ้างมีตู้เสื้อผ้าหน้าบานสวยงามลายไม้ แต่ในตู้ก็มีไฟนะครับให้เราเห็นเสื้อผ้าต่างๆนะครับ ทำให้การวางในกระเป๋าต่างๆมีความโดดเด่นมากขึ้น ในตู้มีอะไร มีลิ้นชัก ใส่ซอฟต์โค้ด ราวแขวนผ้าด้านบนก็เป็น built-in เก็บของโอ้โหเยอะจังอันนั้นผมจะปีนไปยังไงต้องเก้าอี้แหละครับถ้าผมจะเอาของตรงนั้นนะ ด้านนู้นก็มีตู้เสื้อผ้าเหมือนกันนะครับมีตู้หน้าบานใส หน้าบานทึบเก็บของเนี่ยครับ แล้วก็มีลิ้นชักเหมือนกัน โต๊ะเครื่องแป้งมีไฟ ส่องกระจกบานใหญ่แล้วก็ลิ้นชัก เดี๋ยวมาดูที่นอน ที่นอนตอนนี้เป็นไซส์เดี๋ยวขออนุญาตนะ อ๋อ king size ครับ อันนี้ไฟ two way หรือเปล่าผมขอเช็คก่อนนะ ขอเช็คก่อน โอเคไฟปิด two way นี่ ปิดจากหัวเตียงได้ ด้านนี้มีหน้าต่าง ไหนดูหน่อยซิวิวอะไร เปิดค่อยๆชืดโอเควิวหน้าบ้านครับ วิวจากทางเข้าหน้าบ้านเลยห้องนี้ มีห้องน้ำในตัวทางด้านนี้ ห้องน้ำในตัว แป๊บนึงเดี๋ยว ขออนุญาตดูนี่แป๊บนึงครับผมจะเปิดแรงดันน้ำให้คุณผู้ชมดูก่อน รุนแรงอยู่รุนแรงอยู่ใช้ได้ใช้ได้ แรงดันน้ำโอเคชั้น2ใส่ rain shower แล้วก็มี hood ดูดอากาศช่วยระบายกลิ่น อันนี้ไม่ใช่ห้องน้ำหลักนะเป็นของห้องนอนรองห้องน้ำหลักจะใหญ่กว่านี้ พามาดูห้องนอนที่2นะครับในชั้น2นี้ ห้องนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าห้องเมื่อสักครู่นะครับดูจากไซส์ห้องและก็ตู้เสื้อผ้านะครับห้องนี้ตู้เสื้อผ้าก็จะเยอะกว่าด้วยนะครับ มีฝั่งละ3หน้าบานเลยรวมนี้ก็เป็น4เนี่ยฝั่งละ4หน้าบานพร้อมโต๊ะเครื่องแป้งกระจกบานใหญ่ ที่นอน king size เหมือนเดิม มีทีวีต่างๆอันนี้ผ้าม่านนี้ ผ้าม่านแบบ manual นี่วิวข้างบ้าน ไม่มีใคร นะครับเปิดได้ ดูวิว นี่ก็วิวที่จอดรถ ถ้าเป็นพื้นที่โล่งเราใส่โซฟาไว้ด้วยไปนั่งพักนะครับ นั่งอ่านหนังสือเล่นคอมหรือทำงานก็แล้วแต่และเห็นทีวีทางด้านนู้นด้วย ห้องนี้กว้างมาก ด้านนี้เป็นห้องน้ำครับห้องน้ำนี่ห้องน้ำส่วนตัวในห้องนี้ ฟังก์ชันเหมือนกันเปิดดูแรงดันน้ำโอ้โหน้ำแรงน้ำแรง ห้องน้ำไซส์พอๆกันเลย สุขภัณฑ์นะครับจะเป็นของคอตโต้นะครับตัวอ่างล้างมือกับคอตโต้ มี hood ดูดอากาศของมิตซูบิชิ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกห้องดีกว่า ห้องต่อไปเป็นห้องที่ 3 ห้องต่อไปครับห้องทางด้านนี้ โดยทางด้านนี้จะมีอยู่ 2 ห้องด้วยกัน มีห้องนอนหลักหลังประตูบานนี้นะครับ และห้องนี้ที่ยังไม่ได้เซตเป็นอะไรเป็นลักษณะ คือห้องนี้เราตั้งใจว่าเผื่อบางท่านอาจจะทำเป็นห้องออฟฟิศชั้น 2 หรือเป็นยิม ก็แล้วแต่ว่าคนซื้อต้องการอะไรนะครับ โดยห้องนี้จะมีระเบียงขนาดใหญ่ ระเบียงนี้จะเชื่อมไปถึงห้องนอนหลักด้วยนะครับ ออกไปลิงก์หากันได้ ห้องนี้ใส่แอร์ใส่พัดลมอะไรต่างๆละมีห้องน้ำในตัวด้วยทางด้านนี้ นะครับ ตอนนี้ถึงคิวห้องนอนหลักของบ้านหลังนี้นะครับ Master Bedroom นะครับ ไปดูกันดีกว่า ว่า ฟังก์ชันและ Layout ของห้องนอนหลักจะเป็นยังไง เมื่อคุณเข้ามานะครับ สิ่งแรกเลยก็คือเป็น Walk-in Closet ก่อนเลย ที่มีขนาดใหญ่กว้างๆ มีที่เก็บของเยอะๆนะครับ พร้อมไฟการตกแต่งนะครับ ตรง island เนี่ยก็จะมีลิ้นชักด้วยครับ ลิ้นชักไว้ใส่ของ อาจจะเป็นตุ้มหู ใส่แหวนใส่นาฬิกานะครับ เพราะว่าความลึกเนี่ยมันไม่ลึกมาก แต่เนี่ยจะลึกหน่อย หลายตู้หลายชั้นเลย island นี้นะครับ ด้านนู้นก็มีชั้นวาง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นตู้ใหญ่ๆเลยนะครับ พร้อมกับลิ้นชัก เก็บของ ใส่ไฟ โต๊ะเครื่องแป้ง มีไฟเปิดปิดได้นะครับ เปิดปิด นี่ก็มีลิ้นชักค่อนข้างใหญ่ครับ แล้วก็มีแอร์ติดฝ้าด้วย คือห้องนอนหลักเนี่ยจะใส่แอร์ฝังฝ้า2ตัวเลย มาห้องนอนหลัก <laughs> ห้องน้ำขอแพ้ห้องน้ำเมื่อเข้ามานี่ครับ ทางด้านนี้ก่อนเป็นตัว shower และ rain shower โถสุขภัณฑ์อยู่ตรงนี้เป็นแบรนด์คอตโต้ อ่างล้างมือ His and Her นะครับ ไม่ต้องแย่งกันในยามเช้า พร้อมอ่างนี่ครับ อ่างจากุชี่มีระบบน้ำวนด้วย พร้อมทีวีไว้ผ่อนคลายเวลาเราแช่จากุชี่แล้วอยากดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ จะได้ผ่อนคลายมากขึ้น นี่ครับ พามาดูที่นอนในห้องนอนหลักขนาด 6 ฟุต ตกแต่งโคมไฟ นี่ อันนี้เป็นตัวมูลี่ปิดแสงได้ เวลาบ่ายๆก็ปิดชึบนี่ ไม่ร้อนละ ใส่ผ้าม่าน2ชั้นให้เรียบร้อย ด้านนี้เป็นโซน living นะครับ เผื่อเราแบบว่าอยากดูทีวีบริเวณห้องนอนเนี่ย ก็จะมีการจัดโซนให้เรียบร้อยค่อนข้างใหญ่ โซฟาก็ตัวใหญ่ทีวีก็ขนาดใหญ่ครับมาพร้อมเครื่องเสียงต่างๆ built-in ลิ้นชักเก็บของ แถมห้องนี้ยังมีระเบียงขนาดกว้างด้วยครับ สามารถเดินทะลุออกได้ เดี๋ยวผมพาไปดูระเบียง ตรงระเบียงน่าจะเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วย นี่มี ชุดโต๊ะนั่งระเบียง ชุดหวาย พร้อมกับร่ม เผื่อนั่งดูวิวเขาทางด้านโน้นนะครับ นี่วิวภูเขาดอยสุเทพ ในกล้องเห็นไหมครับ เห็นใช่ไหมโอเค แต่ถ้าอยากเห็นของจริงก็นัดดูได้ครับ จะได้มาเห็นว่าความสวยงามของบ้านหลังนี้ต้องมาดูของจริงดีกว่า ในบางทีในคลิปอาจจะเห็นไม่ 100% ระเบียงนี้สามารถจะชมวิวครับสระว่ายน้ำ เวลาที่เรามีแขกมาว่ายน้ำเนี่ยเราก็จะเห็นเขาว่ายน้ำกันลูกหลานเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ พื้นที่กว้างนะ สระเนี่ยครับกว้างมากๆเลย แถมมีครัวริมสระผมชอบครัวริมสระมากเลยเวลาเราอยากทำอาหารอะไรข้างนอกกัน ค่อนข้างที่จะครบครัน สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการซื้อบ้านนะครับที่อยู่ในโซนของตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่ใกล้หอประชุมนานาชาติใกล้นิมมานเหมินใกล้เมย่าเดินทางไปสนามบินก็สะดวกเนี่ย สามารถที่จะนัดชมบ้านหลังนี้ได้ครับเดี๋ยวบ้านหลังนี้ ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด 487 ตารางวาพื้นที่สอย 868 ตารางเมตรมีสระว่ายน้ำส่วนตัวครับมี 5 ห้องนอนด้วยกัน 7 ห้องน้ำอันนี้ยังไม่รวมห้องแม่บ้านนะครับห้องแม่บ้านก็มีทั้งห้องน้ำในตัวด้วย ครัวบ้านหลังนี้มีครัวอยู่ 3 โซนด้วยกันในบ้านมี 2 โซนทั้งครัวยุโรปครัวไทย บริเวณริมสระก็มีครัวอีกเช่นกันที่เป็นครัวแบบ full function นะครับ ด้านล่างนะครับชั้น 1 บริเวณชั้น1เนี่ยจะมีห้องนอนอยู่ 1 ห้องนะครับสำหรับเผื่อเป็นผู้สูงอายุหรืออาจจะเป็นแขกมานอนบ้านเรานะครับพื้นที่จอดรถมีที่จอดอยู่ทั้งหมด 5 คันด้วยกันนะครับแถมยังมีลานกว้างๆนะครับที่เข้ามาสามารถจะจอดเพิ่มเติมเวลามีเพื่อนมาหาหรือมีการจัดงานสังสรรค์ใหญ่ๆนะครับก็มีพื้นที่เหลือมากมายท่านใดนะครับต้องการมาดูสถานที่จริงนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะครับติดต่อที่เบอร์ 063-549-4932 ครับแล้วฝากกดไลค์นะครับคลิปนี้นะครับและ subscribe ช่องของเรา MAYBOMESTATE ด้วยนะครับแต่ท่านใด มองหาพูลวิลล่าเนี่ยช่องของทางเราก็ยังมีบ้านพูลวิลล่าอีกหลายๆหลังนะครับสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ช่องได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ